ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ตามที่ได้มีบุคคลแอบอ้างว่าเป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง สิบสาม สยามไทย เพื่อขอรับผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากหน่วยงานราชการและเอกชน ด้วยเหตุนี้ท่านสามารถตรวจสอบสถานะของผู้สื่อข่าวได้จากบัตรประจำตัวผู้สื่อข่าว หรือที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่ห้องประชุมอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร และพลเอกเดชาเหมกระศรี นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย ร่วมกันเป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อม การจัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบ และปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourism Bike for All ชิงถ้วยพระราชทานสนามที่สาม ในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร กล่าวว่าจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมด้วยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร บริษัทปตท.สยามจำกัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีความพร้อมในการรับเป็นเจ้าภาพ และการแข่งขันกีฬาจักรยาน จะเป็นปัจจัยในการกระตุ้นเศรษฐกิจ พร้อมกับได้เชิญชวนผู้ประกอบการ ห้างร้าน และทุกภาคส่วนตลอดจนพี่น้องประชาชน มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพที่ดีในการจัดการแข่งขันกีฬาจักรยานชิงแชมป์ประเทศไทยในครั้งนี้ นายปรีชาเดชพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีเปิด การจัดระเบียบสายไฟฟ้าและสายสื่อสาร เพื่อเป็นการปรับภูมิทัศน์และป้องกันอัคคีภัย ในเขตพื้นที่ของเทศบาลนครนครสวรรค์ โดยมีนายสิริชัยเงินงอก ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครสวรรค์ได้กล่าวรายงาน และผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคเหนือ จังหวัดลพบุรี ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธี ณ บริเวณลานหน้าห้างวีสแควร์จังหวัดนครสวรรค์ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี อี เอ ร่วมกับ กสทช มีแผนงานการจัดระเบียบสายไฟฟ้าและสายสื่อสารจำนวน สิบหก เส้นทาง รวมระยะทาง สี่สิบสองจุดสองศูนย์ วงจรกิโลเมตร และได้รับความร่วมมือจากหน่วยงาน ผู้ประกอบการสายสื่อสารเข้าร่วมดำเนินการ หรือถอนสายสื่อสาร ทั้งส่วนที่ไม่ได้ใช้งาน และส่วนที่ไม่ได้รับอนุญาต พร้อมกับจัดระเบียบสายสื่อสารให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และเป็นไปตามมาตรฐานของ พี อี เอ เพื่อเป็นการสร้างทัศนียภาพที่สวยงาม สร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยส่วนรวม รวมทั้งยังก่อให้เกิดความมั่นคงในระบบจำหน่ายไฟฟ้าของ พี อี เอ ด้วย
ครับจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการสัญญาณสายสัญญาณที่ไม่ได้ใช้และตายแล้วก็ทำให้รกรุงรังสภาพภูมิทัศน์ที่ไม่สวยงามนะครับก็ให้ความสำคัญได้มีการจัดระเบียบตรงนี้เพื่อให้ภูมิทัศน์ของเราสวยงามซึ่งจะรองรับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบแปดที่จะจัดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตรงนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกทุกท่านอย่างดีนะครับก็หวังว่าการดำเนินการของ จังหวัดนครสวรรค์ของการไฟฟ้าและทุกภาคส่วนในวันนี้จะทำให้บ้านเมืองสวยงามครับ
ครับครับในส่วนของมาตรการในการจัดระเบียบสายสื่อสารเนี่ยเราทำมาหลายปีแล้วฮะตั้งเริ่มตั้งแต่ปีหกสามแล้วก็หกสี่แม้กระทั่งปีนี้นะครับซึ่งทางทางปีนี้ก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงก็คือประมาณสิบหกเส้นทางนะฮะ คือลักษณะการเกิดเพลิงไหม้นี่คือมาตรฐานของเราเนี่ยปกติเรามีสายแรงต่ำอยู่ข้างนะฮะแต่ปกติเนี่ยเวลาพาดสายสื่อสารจะต้องต่ำกว่าสายแรงต่ำแต่เนื่องจากว่า ผู้ประกอบการมีหลายผู้ประกอบการทำให้สายตัวนี้ไปพาดคู่กับสายแรงต่ำผมซึ่งสายแรงต่ำผมจะมีไฟพอมันมีไฟไปโอกาสปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากว่าพอมันเสียดสีต่างๆเนี่ยก็จะเกิดในเรื่องของกระแสไฟฟ้าซึ่งอาจจะเกิดเพลิงไหม้ได้ซึ่งในส่วนนี้ก็ขอเรียนเชิญให้ทางผู้พบเห็นหรือในส่วนของประชาชนต่างๆเนี่ยถ้าเห็นว่าลักษณะจะเกิดมันจะมีอาการชี้ให้เห็นก่อนนะว่าอาจจะมีเสียงหรืออาจจะมีควันอะไรต่างๆให้แจ้งเราโดยด่วนเลยกันนะในตัวนี้เราจะแก้ไขให้นะครับผม หนึ่งหนึ่งสองเก้าครับได้เลยครับแจ้งได้เลยครับหนึ่งหนึ่งสองเก้าครับ
ที่ห้องประชุมชั้นสามตึกคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนงลักษณ์อานี คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เป็นประธานเปิดเวทีเสวนา เรื่องที่ดินสาธารณประโยชน์โคกตาด เพื่อเป็นแนวทางการทำงานการวิจัย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พิสิทธิกุลแก้วงาม รองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการ พร้อมด้วยประธานสาขาวิชาร่วมสี่สาขาประกอบไปด้วย สาขาวิชานิติศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาพัฒนาสังคม และสาขาการบริหารกระบวนการยุติธรรม และได้มีตัวแทนชาวบ้านตำบลป่าเลาได้นำเสนอข้อมูลความเป็นมาของพื้นที่สาธารณประโยชน์โคกตาดเพื่อเป็นแนวทางในการทำงานวิจัยดังกล่าว โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นงลักษณ์อานี คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ กล่าวว่าเบื้องต้นจะมีการประชุมกันในส่วนของคณาจารย์ ผู้ที่เกี่ยวข้องในแต่ละสาขาวิชา เพื่อที่จะหาแนวทางร่วมกัน รวมถึงการลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูล และเมื่อรวบรวมแล้วเสร็จ ก็จะสรุปปัญหาที่เกิดขึ้น โดยการใช้ผลงานวิจัยไปสู่การปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและเกิดความสมานฉันท์ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชน สำหรับปัญหาที่ดินทุ่งเลี้ยงสัตว์สาธารณประโยชน์โคกตาด อยู่ในเขตตำบลป่าเลา อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ มีเนื้อที่ หนึ่งหมื่น ไร่ ได้มีการประกาศให้เป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ เมื่อวันที่ หก สิงหาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ต่อมาถูกชาวบ้านบุกรุก โดยเข้าไปทำนาทำสวน ปลูกไม้ยืนต้น และต่อมาได้มีการรังวัดที่ดินสาธารณะเพื่อขอออกนสลมีการรังวัดที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบกรมที่ดิน ว่าด้วยการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง จนกระทั่งเกิดข้อพิพาทกับชาวบ้านมาจนถึงปัจจุบัน
ก็ก็เราอย่างที่นำเรียนตั้งแต่ต้นนะคะว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่น แล้วคณะมนุษยศาสตร์ของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิบหน่วยงานในการที่จะ ปฏิบัติภารกิจนี้ เพราะฉะนั้นแนวทางในเรื่องนี้เนี่ยเราเห็นถึงผลกระทบของประชาชนส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะประชุมกันนะคะในส่วนของคณาจารย์นะผู้เกี่ยวข้องในแต่ละสาขาวิชาเพื่อที่จะหาแนวทางร่วมกันเพราะรวมรวมถึงการลงพื้นที่ในการที่เราจะเก็บข้อมูลต่างๆเพื่อรวบรวมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สรุปว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเช่นไรแล้วก็เอามาระดมสมองกันนะคะเพื่อที่จะ วางแผนแนวทางในการวิจัยว่าเราจะมีวิธีการวิจัยอย่างไรเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายก็คือข้อเสนอแนะไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอแนะในทางนโยบายหรือว่าข้อเสนอแนะในทางกฎหมายซึ่งสุดท้ายก็จะจบลงด้วยเราพูดภาษา ภาษาละครก็คือเราอยากพบเห็นในเรื่องของ Happy Ending นะคะโดยการใช้ผลงานวิจัยของเราเนี่ยไปสู่การปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและที่สำคัญก็คือเกิดความสมานฉันท์ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนค่ะ คือคือ วิธีการวิจัยของเราเนี่ยแน่นอนค่ะการที่เราเอาข้อเท็จจริงมาดูแล้วศึกษาอย่างละเอียดบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงที่แท้จริงแล้วเนี่ยเราก็จะได้พบช่องทางและแนวทางของการแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราลงไปแล้วได้ทราบถึงว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไรบางอย่างเนี่ยการที่ปัญหาที่เกิดขึ้นแต่เราไม่ได้ศึกษา อย่างละเอียดมันก็จะทำให้เราไม่สามารถหาแนวทางแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นแนวทางของการวิจัยเนี่ยจะเป็นแนวทางหนึ่งในการที่เราจะไปหาปัญหาโดยพื้นฐานโดยการที่อาศัยข้อมูลที่เราจะใช้ในระเบียบวิธีวิจัยของเราที่จะมีแนวทางอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็เชื่อมั่นได้ว่าผลวิจัยเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาได้ค่ะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด ความคืบหน้ากรณีที่นายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ หัวหน้าพรรคเพื่อชาติ สสอุตรดิตถ์เขตสอง พร้อมด้วยตัวแทนชาวบ้านตำบลท่าแฝก อำเภอน้ำปาด และตัวแทนชาวบ้านจากตำบลนางพญา อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ เข้าพบนายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอให้ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินและอยู่อาศัย ที่ชาวบ้านอยู่ก่อนมีการประกาศเป็นป่าสงวนแห่งชาติโดยขอโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลคทช.ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ รวมถึงพื้นที่ตกสำรวจด้วย ทั้งนี้ชาวบ้านได้ร้องขอทำถนนในรูปแบบแนวกันไฟให้กับชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่บ้านห้วยต้า ตำบลนางพญา ซึ่งเป็นหมู่บ้านเดียวในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ที่ไม่มีเส้นทางการคมนาคมทางบก มีแต่เส้นทางคมนาคมทางน้ำ และต้องอาศัยการเดินทางทางเรือเพียงอย่างเดียว ด้วยเรือโดยสารและเรือส่วนตัว โดยผ่านพื้นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ และชาวบ้านต้องเสี่ยงชีวิตกับการเดินทางด้วยเรือ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สองชั่วโมง ส่งผลทำให้ที่ผ่านมาเกิดเหตุเรือล่มมาแล้วถึงสองครั้ง มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก และหากมีถนนแนวกันไฟ ก็จะทำให้ชาวบ้านบ้านห้วยต้า มีเส้นทางบกใช้สัญจรไปมาระหว่างหมู่บ้าน แต่ต้องผ่านพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติสองแห่ง และอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน ซึ่งจากผลกระทบของการสร้างเขื่อนสิริกิติ์เมื่อ ห้าสิบห้า ปีที่ผ่านมา ทำให้หมู่บ้านห้วยต้าถูกตัดขาดจากโลกภายนอกทันที ขาดการพัฒนาพื้นที่ให้มีความเจริญ ซึ่งนายสรัญวุฒิ สรัญเกตหัวหน้าพรรคเพื่อชาติ สสอุตรดิตถ์เขตสอง นางสาวรสรินทร์สรัญเกต กรรมการบริหารพรรคเพื่อชาติ ทีมงานสส พร้อมด้วยนายกและรองนายกอบต.นางพญา โดยมีตัวแทนเจ้าหน้าที่จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุตรดิตถ์ ร่วมลงพื้นที่หมู่ที่ห้าบ้านห้วยพญา ตำบลนางพญา อำเภอท่าปลา เพื่อทำการสำรวจพื้นที่โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ตามนโยบายรัฐบาล ซึ่งเป็นที่ดินป่าสงวนแห่งชาติที่ไม่มีผู้ครอบครอง นำมาจัดระบบการใช้ประโยชน์ให้แก่ผู้ยากไร้ ไม่มีที่ดินทำกิน หรือมีแต่ไม่พอเลี้ยงชีพ และการสำรวจพื้นที่แนวกันไฟจากบ้านห้วยต้า มายังพื้นที่บ้านห้วยพญา ระยะทาง เก้า กิโลเมตรตามที่ชาวบ้านร้องขอ ซึ่งแนวกันไฟนี้มีความกว้างประมาณ สอง เมตร ยาวประมาณ เก้า กิโลเมตร และจะต้องผ่านพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติบ้านห้วยต้า ระยะทางประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า เมตร ผ่านพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน ระยะทางประมาณ หกพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เมตร และพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติบ้านห้วยพญา ระยะทางประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร โดยอาศัยความร่วมมือจากชาวบ้านในพื้นที่ ช่วยกันดูแลรักษาป่าให้คงอยู่ตลอดไป
ตามในแผนที่ นี่คือแผนที่สังเขปให้พอเห็นที่คทช แต่จริงๆนี่นะครับมันจะเห็นรอยร่องรอยในการทำกินของประชาชน จะมีหมู่บ้านเห็นไหมครับอยู่กันอย่างหนาแน่น แล้วตรงนี้เขาอยู่มาก่อนที่จะมีประกาศเขตป่าสงวนและอุทยานแห่งชาติ ดังนั้นเนี่ยชาวบ้านจึงจะมีสิทธิ์ได้รับโฉนด แต่เนื่องจากว่าวันนี้การพิสูจน์สิทธิ์ระหว่างรัฐบุกรุกที่ประชาชนหรือประชาชนบุกรุกที่รัฐนั้นยังไม่ชัดเจน และต้องใช้เวลาในการพิสูจน์สิทธิ์แต่สิ่งที่ประชาชนประสบก็คือว่าถูกจับถูกดำเนินคดีทั้งติดคุกติดตารางทั้งโดนค่าปรับอย่างมากมายก่ายกอง แล้วก็พืชพันธุ์ที่ปลูกอยู่ในที่แห่งนั้นถูกโค่นตัดทิ้งหมด แต่โชคดีตั้งแต่มีรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ท่านใหม่ท่านปลัดกระทรวงด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่บางท่านที่ที่มีความเข้าใจวิถีชีวิตของคนยากคนจนที่อยู่กันมาก่อนนั้นก็ผ่อนผันให้นี่ก็คือสิ่งที่ประชาชนได้รับประโยชน์วันนี้ผมจึงขออนุญาตบอกว่าให้ประชาชนมารับสิทธิ์ความเป็นคอทชไปก่อนเพื่อให้สามารถทำกินได้ไม่ต้องถูกจับนะครับไม่ต้องถูกดำเนินคดีแต่อย่างไรก็ตามสิทธิ์ที่เขาจะต้องได้เนื่องจากเขาอยู่มาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นร้อยปีอยู่ก่อนเขตป่าสงวนและอุทยานแห่งชาติเขาจะต้องได้รับเอกสารสิทธิ์ทุกคนที่นางพญาแห่งนี้และนี่คือวิถีชีวิตเดียวที่คนนางพญาเหลืออยู่
ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังวัดเสาธงหิน ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี หลังจากได้รับทราบจากชาวบ้านว่ามีเด็กนักเรียนหญิง ชั้นมัธยมปลาย สวมใส่ชุดนักเรียนทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยไวยาวัจกร นำสวดมนต์ และทำหน้าที่เผาศพผู้เสียชีวิต ทราบชื่อก็คือนางสาวจันจิราจันแย้มหรือน้องน้ำหวาน อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยขณะที่ชาวบ้านที่เข้ามาใช้บริการที่วัดต่างชื่นชมในความมีจิตอาสา โดยน้องน้ำหวานเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่เผาศพของวัดเสาธงหินไม่มีประจำ ตนจึงได้ขอวิชาความรู้มาจากสัปเหร่อของวัดบางรักใหญ่ ซึ่งตนได้มาช่วยเหลือทางวัดเสาธงหินมาตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดแรกๆ และรู้สึกยินดีที่ได้ช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือทางวัด และขณะเดียวกันก็จะไม่ทิ้งการเรียนอย่างแน่นอนพระครูปรัชไพฑูรย์ฐิตาวิทูโร เจ้าอาวาสวัดเสาธงหิน กล่าวว่าน้องน้ำหวานเริ่มมาช่วยงานทางวัดเสาธงหิน ตั้งแต่การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ช่วงแรก โดยมาช่วยงานทุกอย่าง เช่นการอาราธนาศีล อาราธนาธรรม รวมถึงการเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โดยก่อนหน้านี้น้องน้ำหวานเคยบวชชีพราหมณ์มาก่อน จึงมีพื้นฐานในการอาราธนาศีลและอาราธนาธรรมและนิสัยส่วนตัวก็เป็นเด็กดีมีน้ำใจชอบช่วยเหลือสังคม
ก็น้องน้ำหวานเนี่ยมาช่วยกับทางวัดตั้งแต่ โควิดครั้งแรกเลยครับ มาเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อ ช่วยงานทุกอย่าง ตั้งแต่อาราธนาศีล อาราธนาธรรม แล้วก็ช่วยในการเผาศพฌาปนกิจศพโควิดมาตั้งแต่ อันแรกๆเลยครับผม
ครับแล้วแรกเริ่มเนี่ยน้องเขาทำเป็นไหมครับ
แรกๆก็ไม่เป็นครับก็ต้องมาหัดน้องเขาก่อน ในการอาราธนาศีลอาราธนาธรรมนี้เขาเคยบวชชีพราหมณ์มาก่อนครับโยมครับก็เลยมีพื้นในการอาราธนาศีลมา ครับ
แล้วนิสัยใจคอน้องเขาเป็นยังไงครับ
นิสัยใจคอของน้องนี่อบอ้อมอารีช่วยชอบช่วยเหลือคนอื่นครับจนตัวเองลำบากก็ไม่สนแต่ขอให้ได้ช่วยชาวบ้านก่อนครับขอให้ได้ช่วยสังคมก่อน ครับ
แล้วถ้าหากว่าน้องเขาติดเรียนนะครับน้องติดเรียนแล้วเราจะมีปัญหาอะไรกับเรื่องเรียนไหม
เอ่อถ้าเกิดติดเรียนนะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่ อีกชุดหนึ่ง ที่ประจำอยู่ตรงนี้ อาตมาจะไม่ให้น้องเสียการเรียน อาตมาจะพึงกำหนดอยู่เสมอว่าการเรียนจะต้องมาก่อน
ครับ
และการช่วยสังคมนั้นตามมาที่หลัง ครับผม
เหมือนกับว่าใช้เวลาว่างจากการเรียนหนังสือ
ใช่ครับใช่
แล้วมาทำประโยชน์ตรงนี้
ใช่ครับใช่
แล้วในส่วนของเรื่องฐานะของทางบ้านของน้องเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนเรื่องของฐานะของน้องเขา ไม่ไม่ดีครับเป็นพ่อแม่ค้าขาย เช้า เช้าค่ำเย็นค่ำครับ ก็พ่อขายกล้วยแม่ขายกล้วยแล้ววันธรรมดาของน้องเนี่ย ถ้าหากว่าที่วัดไม่มีงานฌาปนกิจศพ น้องก็จะไปช่วยพ่อแม่ขายกล้วยขายขายกล้วยปิ้งมันปิ้งครับก็อยากจะให้วัยรุ่นและเยาวชนณยุคสมัยนี้นะฮะ อยากจะให้ ช่วยเหลือสังคม เอาเวลาว่างของเรานั้นให้เป็นประโยชน์นะฮะ เรามาช่วยกันสังคมของเราจะน่าอยู่ขึ้นครับ
ก็นะคะ เจ้าหน้าที่ที่วัดนะคะ เจ้าหน้าที่เผาศพอะไม่มีประจำทีนี้ก็เลยเรียนรู้จากพี่ต๋อง ปกติหนูเป็นคนกล่าวนำมารัตนศิลป์
ที่สองคือใครครับ
พี่ต๋องคือเจ้าหน้าที่วัดบางรักค่ะ วิ่งไปวิ่งมาคอยช่วยวัดเสาธงหิน หนูก็เลยเรียนรู้จากพี่ต๋อง แล้วก็เลยมาช่วยอะค่ะ ช่วยทางวัดเสาธงหินค่ะ
ครับแล้วเริ่มทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มทำมาตั้งแต่โควิดแรก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ตั้งแต่เรียนรู้ตั้งแต่เด็กอะค่ะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่เรา มาทำตรงจุดเนี้ยเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้ร่วมช่วยเหลือประชาชนนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้ว หลังจากเนี้ย เราจะทำต่อไปไหมหรือว่าเราเรามีเป้าไหมว่าเราจะหยุดทำเมื่อไหร่
ทำ ไม่ไม่หยุดทำค่ะ ต่อทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วตอนนี้เราโรงเรียนอยู่ไหมเนี่ย
เรียนอยู่ค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยค่ะ
ชั้นอะไรครับ
ชั้นม หก ค่ะ
แล้วทางโรงเรียนรู้ไหมว่าเรามาเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อเนี่ย
รู้ค่ะ ลาครูมาค่ะ
ครับแล้วเราสามารถท่องนำสวดอะไรพวกนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ศึกษานานไหมครับ
ก็ตั้งแต่เด็กอะค่ะ เรียนรู้ตั้งแต่เด็ก
ทำมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ประมาณสิบขวบอะค่ะ
แล้วเรากลัวไหมเวลาที่เราต้องเผาศพผู้ป่วยโควิดเนี่ย
ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวเลย ก็อยากจะพูดถึงนะคะ ให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ รู้จักเข้าวัดทำบุญค่ะ
ช่วยเหลือสังคมนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแถลงข่าวในคดีสำคัญตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเรื่องการควบคุมกำกับดูแลชาวต่างชาติที่เข้ามาพำนักอาศัยหรือเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงมอบหมายให้สตม.ดำเนินการตรวจสอบชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในขณะที่พำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทยกระทำผิดกฎหมายก่อเหตุอันตรายต่อความสงบสุขและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศหรือกลุ่มคนร้ายข้ามชาติที่เข้ามาแฝงตัวก่อเหตุอยู่กับคนไทยหรือชาวต่างชาติโดยใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการกระทำความผิดรวมห้าคดีทั้งนี้สตม.ยืนยันว่าได้ทำงานดำเนินการและมีมาตรการตรวจสอบกวดขันและปราบปรามการกระทำความผิดในด้านต่างๆรวมถึงเฝ้าระวังบุคคลทั้งสัญชาติไทยและสัญชาติอื่นๆที่มีหมายจับและการเดินทางเข้าออกประเทศไทยอย่างจริงจัง และนอกจากนี้ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเผยว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งประเทศไทยเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการพบว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยอย่างต่อเนื่องโดยห้าอันดับแรกได้แก่มาเลเซีย อินเดีย สิงคโปร์ บริติช และอเมริกา โดยสถิตินักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงวันที่สี่กรกฎาคมมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นรวมเดินทางเข้าประเทศไทยแล้ว สองล้านหกแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปด คน และเดินทางออก สองล้านห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง คน ส่วนใหญ่เดินทางมาท่องเที่ยวเป็นหลัก
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ตามที่ได้มีบุคคลแอบอ้างว่าเป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง สิบสาม สยามไทยเพื่อขอรับผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากหน่วยงานราชการและเอกชน ด้วยเหตุนี้ท่านสามารถตรวจสอบสถานะของผู้สื่อข่าวได้จากบัตรประจำตัวผู้สื่อข่าวหรือที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด